นิยายเรื่องดั่งใจนักรักนิรันดร์ ในอดีตอัญชลี หญิงสาวที่งดงามราวกับนางในวรรณคดี มีหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักให้กับกฤษดา ชายหนุ่มนักธุรกิจผู้มั่งคั่ง และหล่อเหลาที่เธอหลงรักอย่างสุดหัวใจ ทั้งคู่ได้ให้คำสัญญาต่อกันว่าจะรักและดูแลกันไปตลอดชีวิต แต่เมื่อเคราะห์กรรมชักนำให้เกิดอุบัติเหตุไม่คาดฝัน กฤษดาเสียชีวิตในอุบัติเหตุนั้น ทิ้งให้อัญชลีจมอยู่กับความโศกเศร้าและความรู้สึกสูญเสีย หลายปีผ่านไปอัญชลีไม่เคยเปิดใจให้ใครอีก เธอเชื่อว่ารักแท้ของเธอจบลงแล้ว แต่ในใจยังมีความรู้สึกบางอย่างที่บอกเธอว่ากฤษดายังไม่จากไปอย่างแท้จริง กลางทุ่งดอกไม้สีเหลืองอ่อนที่แสงแดดยามบ่ายส่องสว่าง อัญชลีหยุดยืนอยู่กลางทุ่งดอกไม้ ลมอ่อนพัดพากลิ่นหอมของดอกไม้มาสัมผัสใบหน้า เธอยืนนิ่งมองไปยังฟ้าไกล พร้อมความคิดถึงที่ซึมลึกลงในหัวใจ อัญชลีพึมพำกับตัวเอง กฤษดา ฉันยังคงคิดถึงเธออยู่เสมอ ทำไมถึงต้องพรากเราไปเร็วขนาดนี้ น้ำตาค่อยๆไหลลงมา แม้เธอจะพยายามลืม แต่หัวใจของเธอยังไม่เคยปล่อยเขาไป หลายเดือนผ่านไป อัญชลีมีเหตุบังเอิญให้พบกับชายหนุ่มที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกฤษดาราวกับแกะ แถมยังมีบุคลิกบางอย่างที่ทำให้อัญชลีนึกถึงคนรักเก่าของเธอทุกครั้งที่ได้อยู่ใกล้ ความรู้สึกที่เคยตายไปกลับฟื้นคืน อัญชลีพยายามหาคำตอบว่าเหตุใดกฤษถึงทำให้เธอรู้สึกว่ากฤษดากลับมาในชีวิตอีกครั้ง ไม่กี่วันต่อมาอัญชลีได้พบกับชายหนุ่มอีกครั้งทั้งที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน ณ ร้านกาแฟกลางเมือง เขาคือกฤษชายหนุ่มที่ดูคุ้นเคยราวกับว่าเธอเคยเจอเขามาก่อน เมื่อสายตาทั้งสองสบกัน ความรู้สึกแปลกประหลาดก็พลุ่งพล่านขึ้นมาในใจของเธอ ในขณะที่กฤษเองก็รู้สึกผูกพันกับอัญชลีตั้งแต่แรกพบ แม้เขาจะไม่รู้ว่าทำไมการพบเธอทำให้เขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างในอดีตที่เชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง กฤษยิ้ม คุณดูเหมือนคุ้นเคยมาก ผมไม่แน่ใจว่าเราเคยเจอกันที่ไหนหรือเปล่า อัญชลี งงและรู้สึกแปลก ฉันก็ไม่แน่ใจค่ะ แต่ทำไมคุณถึงรู้สึกเหมือนกับคนที่ฉันรู้จักมาก่อน บทสนทนานี้เริ่มต้นด้วยความรู้สึกที่ลึกซึ้ง อัญชลีเริ่มรู้สึกว่าชายคนนี้อาจเป็นใครบางคนที่เคยมีความสำคัญในอดีตของเธอ เมื่อทั้งสองเริ่มสนิทสนมกันมากขึ้น อัญชลีค้นพบความลับที่น่าตกใจ กฤษไม่ใช่ใครอื่นแต่คือกฤษดาที่กลับมาเกิดใหม่ในร่างใหม่ เขาไม่รู้เลยว่าตัวเองเคยเป็นใคร แต่จิตใจและวิญญาณของเขายังคงผูกพันกับอัญชลีเช่นเดิม อัญชลีต้องตัดสินใจว่าเธอจะบอกความจริงกับกฤษหรือไม่ เพราะถ้าเขารู้ความจริง เขาอาจจะตกใจและไม่ยอมรับมัน เธอจะสามารถรักเขาได้เหมือนเดิมหรือไม่ ถ้าหากเขาเป็นคนเดิมที่เธอเคยรัก ในขณะที่กฤษเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติกับความทรงจำของเขา ความผูกพันกับอัญชลียิ่งแน่นแฟ้นมากขึ้น เขาเริ่มค้นหาความจริงเกี่ยวกับอดีตของตัวเอง และในที่สุดเขาก็รู้ความจริงว่าเขาคือกฤษดาที่กลับชาติมาเกิด การเผชิญหน้าระหว่างอดีตและปัจจุบันทำให้ทั้งสองต้องเลือกว่าจะสานต่อกันไปหรือจะปล่อยให้ความทรงจำของอดีตนั้นจบสิ้นลงไปพร้อมกับเวลา ไม่กี่วันถัดมากฤษเริ่มสงสัยในตัวเองและความฝันที่คอยรบกวนจิตใจ เขาตัดสินใจมาหาอัญชลีเพื่อถามถึงความรู้สึกแปลกๆที่เกิดขึ้นกฤษเสียงกังวลอัญชลี ผมรู้สึกแปลกๆ เหมือนผมเคยมีชีวิตที่ผมจำไม่ได้มาก่อน และทุกครั้งที่เจอคุณ ความรู้สึกนั้นมันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ อัญชลีลังเล คุณรู้สึกเหมือนกับฉันหรือเปล่า ว่าคุณอาจจะเป็นใครบางคนที่ฉันเคยรักในอดีต กฤษแปลกใจ คุณพูดเรื่องอะไรกันอัญชลีตัดสินใจเล่าความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับความรักที่เคยมีต่อกฤษดา และความเชื่อว่าเขาอาจเป็นกฤษดากลับมาเกิดใหม่ เมื่อกฤษได้ยิน เขาตกใจแต่ก็รู้สึกบางอย่างลึกๆที่บอกเขาว่ามันอาจเป็นเรื่องจริง อัญชลีน้ำตาคลอ ฉันไม่รู้ว่าคุณจะเชื่อไหม แต่ทุกอย่างมันชัดเจนในใจฉัน คุณคือกฤษดา คนที่ฉันรักและเสียไป กฤษนิ่งคิดผมไม่รู้ว่าควรจะเชื่อยังไง แต่หัวใจผมมันบอกว่าเราเคยรู้จักกันมาก่อน บางทีผมอาจจะเป็นคนที่คุณพูดถึงจริงๆ หลังจากที่กฤษได้ยินเรื่องราวทั้งหมด เขาเริ่มเกิดความรู้สึกสับสน แม้เขาจะไม่อยากเชื่อในสิ่งที่อัญชลีบอก แต่ก็ไม่สามารถปฏิเสธความรู้สึกภายในใจได้ เมื่อวันเวลาผ่านไป ความฝันของเขาเริ่มชัดเจนขึ้นภาพความทรงจำของกฤษดาและอัญชลีเริ่มปรากฏให้เห็นในฝัน เขาเห็นตัวเองยืนเคียงข้างอัญชลีในอดีตที่ทั้งสองเคยรักกันอย่างลึกซึ้ง กฤษตกใจนี่มันไม่ใช่แค่ฝันมันคือความจริง เขาตัดสินใจกลับไปหาอัญชลีเพื่อบอกความจริงเกี่ยวกับความทรงจำที่เริ่มหวนคืน กฤษน้ำเสียงจริงจังอัญชลี ตอนนี้ผมรู้แล้ว คุณพูดถูก ผมคือกฤษดา คนที่เคยสัญญาว่าจะรักและดูแลคุณไปตลอดชีวิต อัญชลีน้ำตาไหลกฤษดาในที่สุดคุณก็จำได้ ฉันรอวันนี้มานานเหลือเกิน ทั้งสองโอบกอดกันด้วยความรักและความทรงจำที่หวนกลับมาในที่สุด หัวใจของทั้งสองคนเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่เคยลืม แม้กาลเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่ ความรักของพวกเขายังคงอยู่เช่นเดิม หลังจากกฤษและอัญชลีค้นพบความจริงเกี่ยวกับอดีตของพวกเขา ทั้งคู่ตัดสินใจว่าจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันอีกครั้ง ทิ้งอดีตไว้เบื้องหลัง แต่ยังคงเก็บรักษาความรักนั้นไว้ในใจ กฤษยิ้มพร้อมจับมืออัญชลีจากนี้ไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมจะไม่ปล่อยให้คุณหลุดจากชีวิตผมอีก อัญชลียิ้มตอบฉันก็เช่นกัน ไม่ว่าเราจะผ่านอะไรมาก็ตาม ฉันจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ทั้งสองเริ่มต้นความรักที่ยั่งยืนและมั่นคงอีกครั้ง ด้วยความเชื่อมั่นในรักแท้ที่ไม่มีวันเสื่อมคลาย แม้ความทรงจำจะเลือนลาง แต่หัวใจยังคงผูกพันกันอย่างแน่นแฟ้น เมื่อเวลาผ่านไป ความสัมพันธ์ของกฤษและอัญชลีก็ยิ่งแน่นแฟ้น พวกเขาสนับสนุนกันและกัน ไม่เพียงแค่ในฐานะคู่รักที่ข้ามภพชาติ แต่ยังเป็นเพื่อนแท้ที่พร้อมจะฝ่าฟันทุกอุปสรรคไปด้วยกัน ในวันหนึ่งที่ท้องฟ้าโปร่งใส ทั้งคู่พากันกลับไปยังสถานที่ที่พวกเขาเคยพบกันครั้งแรกที่ทุ่งดอกไม้กลางแสงแดดอบอุ่น กฤษยืนมองทุ่งดอกไม้ที่นี่คือที่ที่เราพบกันครั้งแรก ผมจำได้ทั้งหมด อัญชลียิ้มพร้อมน้ำตาคลอใช่ และมันจะเป็นที่ที่เราจะเริ่มต้นใหม่ด้วยกัน ทั้งคู่โอบกอดกันในบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความรักและความสงบสุข จากนี้ไป ความรักของพวกเขาจะคงอยู่ตลอดกาล ดั่งใจที่รักนิรันดร์ นิยายเรื่องนี้จะเป็นการทดสอบหัวใจของทั้งสองคนที่ต้องเผชิญหน้ากับชะตากรรม และรักที่ไม่มีวันจาง ดั่งใจนักรักนิรันดร์จบลงด้วยการที่ทั้งสองคนสามารถก้าวข้ามความทรงจำและชะตากรรมได้ และสร้างความรักใหม่ที่มั่นคงชั่วนิจนิรันดร์